สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกวิน game picture ฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมแนว Survival ที่มีชื่อว่า The Survival Game นะ แต่ตามชื่อเลย จริงๆเกมนี้ก็เปิดตัวมานานแล้วผมก็เล่นมานั้นได้สักพักแล้วประมาณ2อาทิตย์เอง2อาทิตย์ ซึ่งดูก็เห็นอยู่นะว่าตอนนี้ตัวผมคือแบบว่าเปลือยเปล่ามากแบบไม่มีของอะไรเลยถึงจริงๆก็มีแหละแต่แค่ไม่ได้ craft นะ วันนี้ภารกิจของผมนะก็คือผมจะเป็น spy เข้าไปแฝงตัวอยู่ในอาณาจักร แล้วก็บอกว่าวางแผนนะ นี่ผมไปเพ่งเล็งไว้แล้ว ผมว่าจะเข้าไปในนี้ อาณาจักรนี้เพราะมันมีต้อง14คนเลย อ่ะอ้าวเข้าได้เลยเหรอ โอเค เข้าได้เลย รู้สึกว่าอาณาจักรนั้นอยู่ตรงนี้เลย คือจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบบิดเยอะสุดละ มีแต่พวกเหลี่ยมๆนะฮะ หนึ่งนะก็คือผมนี่แหละ นะ วันนี้ผมจะมาแบบเหลี่ยมให้ทุกคนดูนะฮะ ว่าวิธีการเหลี่ยมที่ถูกต้องทำไง อันดับแรกต้องมาเป็น spy นะเราจะแบบว่าทำเป็นคนแบบว่าเหมือนคนในอาณาจักรเลยเดี๋ยวฟาร์มพอฟาร์มเก่งแล้วก็นั่นนะ <laughs> นั่นแหละนะ เปิดประตู เขาไม่เปิดประตูให้อุ้ยมี steel ตัวหนึ่งด้วย ไม่เห็นมี blue steel เลย blue steel มันหายากมาก เพราะว่ามันเกิดแบบทุกๆแบบ2-3 ชั่วโมงมั้งเนี่ยผมมีแค่นิดหน่อยเอง blue steel เห็นแบบนี้ ควรจะเปิดให้ทุบประตูเกือบพัง อุ้ยไม่มีใครมีอุปกรณ์ blue steel เลยนะเนี่ยมีแค่ผมคนเดียวนะที่มีเนี่ยมีขวานมี pickaxe แล้วก็มีกระเป๋านะ ปลอมตัวหน่อยก็ให้เขารู้ ปลอมตัวปลอมตัว โอเคเดี๋ยวเขารู้ผมมี blue steel หุยคนนี้เรียบร้อยออกจากทีมไปกระทืบดีกว่า ใจเย็นใจเย็นยังแบบว่า จริงๆเอาเลยก็ได้นะ เดี๋ยวรอเขาออกไปก่อนเนี่ยเขาออกไปคนเดียวละ เฮ้ยเขากำลังจะตายแล้ว เฮ้ยเขากำลังจะตายแล้ว ทุกคนเขากำลังจะตายแล้ว เมื่อกี้มีใครโทรมาไม่รู้ เฮ้ย ลองดู <laughs> โคตรบิด เฮ้ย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 แปลกๆละอ้าวกลับมาเป็นทีมเลยนะอะไรอะไรตีอะไรเป็นทีมเดียวกันไม่ใช่หรอ อะไรอะตีอะไรอะแล้วกิวยังเป็นทีมเดียวกันเลยเป็นไรตกใจอะไร รู้สึกเหมือนเขาจะตกใจสักอย่างฮะผมก็ยังไม่เห็นเข้าใจเลย <laughs> เหมือนเขาจะตกใจอะไรสักอย่าง แล้วกิวก็ตกใจอะไรอะอยู่ๆเขาแบบว่าตกใจอะ เขาไม่กล้า ผมว่าแต่ผมก็ไม่เป็นไรฮะผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วโอ้แต่ตะกี้ได้ steel มาเพิ่มต้อง11ก้อนฟรีๆเลยนะ ดีเลย เนี่ยมีต้อง99ก้อน <laughs> โคตรเหลือนอะ เฮ้ยเฮ้ยเขาแบบว่าสงสัยตัวผมนี่เอาเหล็กไปนี่เอาเหล็กเอาเหล็กเอาว่าเรายังไง เออเชื่อใจกันหน่อยเป็นคนอาณาจักรเดียวกันเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ เริ่มมาก็สร้างวีรกรรมซะแล้ว คือเกมนี้มันเพิ่งแบบมาดังช่วงนี้เอง ประมาณอาทิตย์ก่อนอะเพิ่งมาดังอุ้ยตรงนี้มีฟาร์มด้วย เดี๋ยวเราไปสำรวจอาณาจักรกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากคุณน่าจะแบบเล่นเป็นอยู่แล้วอะเกมแนวเอา survival อะ พูดแบบว่าพูดติดอ่างมาก โอ้ฟาร์มก็ถือว่าใหญ่พอสมควร โอเคเดี๋ยวแบบ อยากได้ทรัพยากรหน่อย เดี๋ยวขอเอาฟาร์มหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวปลูกคืนเดี๋ยวปลูกคืนไม่เป็นไร อ่ะฟังแครอทเสร็จแล้วปลูกคืนก่อนเดี๋ยวเขาสงสัยนะเดี๋ยวเขากลัวผมจะไม่ปลูกคืนให้เดี๋ยวเขาสงสัย <laughs> จริงๆเขาก็สงสัยตั้งแต่ตอนที่ผมลอยไปแล้วแหละ แบบสงสัยตั้งแต่ตอนที่ผมลอยสติลนั้นไปแล้วแต่ไม่เป็นไรฮะช่างสร้างแบบว่าเพราะว่ามันมีคนเห็นแค่คนเดียวเอง มีคนเห็น <laughs> มีคนเห็นผมฆ่าไอ้สติลคนนั้นแค่คนเดียวเอง ที่เหลือไม่เห็นนะ ดูอะไรเนี่ยปลูกคืนปลูกคืนนะปลูกคืนให้อะไร มันไม่มีอะไรหรอกแน่ไง คุณแล้วปลูกคืนให้ไง เออไม่ต้องสงสัย เป็นคนอาณาจักรเดียวกัน เฮ้ยจะสงสัยกันทำไมอ่ะ อาณาจักรเดียวกันแท้ๆ ผมจะบอกให้เลยนะ ว่า Survival Game นะเป็นเกมเดียวอะที่แบบว่าบิดกันแบบโคตรบ่อยอะ คือผมเคยเข้าอาณาจักรแล้วก็โดนบิดมาหลายรอบมากผมยังเคยแบบว่าสร้างอาณาจักรแล้วโดนคนในอาณาจักรตัวเองบิดอะ You not farmer เหรอผมไม่ได้แรง farmer เหรอ อ๋อเออใช่เกมนั้น roleplay ดีมากเลยนะผมจะบอกให้ผมเป็น พีแซนทำไมเขาให้ rank ผมแบบว่าเป็น rank แบบต่ำสุดเลยอะอะไรอะ เขาโกรธผมด้วยเราคิดเห็นปะเขาโกรธ เฮ้ยแต่จริงๆ peasant มันก็แปลว่าแบบพวกชาวไร่นะ แล้วผมผิดอะไรอะผมไปขุดฟาร์มอะแล้วผมปลูกคืนนะผมปลูกคืนแล้วนะผมผิดอะไร ผิดอะไรอะผมว่าผมไม่ผิดนะ <laughs> แล้วผมคิดว่าแบบแค่ผมแบบว่าช่วยให้แบบคนที่แบบว่าเขาหิวโหยกำลังจะตายตายเร็วขึ้นผมก็รู้สึกว่าผมไม่ผิดนะ หรือเปล่า เฮ้ยอันนั้นจากสีส้มก็น่าดู แป๊บนึงนะ อันนั้นจากสีส้มมีแค่แบบ warlord มี3คน เนี่ยอาณาจักรผมใหญ่สุดละจริงๆมันไม่ได้ใหญ่เพราะว่ามันมีคนจริงๆเยอะหรอกเพื่อว่าที่มันใหญ่เพราะว่ามันเชิญคนมั่วแน่ๆส่วนใหญ่อาณาจักรที่ใหญ่ๆคือมันไม่ค่อยเก่งหรอกคือมันเชิญคนมั่วนะ เฮ้ย steal ฟรี เปิดกราฟิกน้อยๆเพื่อประสิทธิภาพในการต่อสู้เพราะว่าคอมผมมันไม่ได้ดีในขนาดนั้น แบบเปิดกราฟิกน้อยๆมันจะลื่นขึ้นไง get ปะ เอาแล้วเขาจะมาฆ่าผมแน่ๆเลยแต่ผมเปิดก่อนได้เปรียบอะ โอ้11ก้อน <laughs> อะไรเนี่ย วันนี้ผมได้ steel เยอะมากเลยนะทุกคนวันนี้แบบมีแต่คนใจดีอะ โอ้โอไม่ควรเปิดแชทไม่ควรเปิดแชท <laughs> เขาออกจากเกมไปแล้ว โอ้โห คนละเกมเป็นราชาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมเขาเป็นราชาแบบแล้วเขาออกจากเกมไปเลยอะ ผมฆ่าเขา steal เขาหาทั้งชุดอะแล้วก็ออกจากเกม โอ้ my god รู้สึกผิดอ่ะเนี่ย โอ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะทำไมเขาขังแบบเพื่อนร่วมทีมไว้ในกรงอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย อ๋อเนี่ยเปิดออกมาแล้วเอ้า อะไรของผมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะผมมีบั๊กออกมาอยู่ นี่บั๊กนี้ใช้ได้ทุกอย่างเลยใช้กับกำแพงก็ได้ ดีบั๊กดี นะ ชักโครกคือทุกอย่างนะเกมนี้การแสดงตัวว่าคุณรวยหรือคุณจนมันอยู่ที่ชักโครกนะฮะทุกคน อะไร เห็นนี่ไงขวานบูสติล damage tier 25เดี๋ยวมันฟันหัวข้าเลย <laughs> หรือว่าขวานเนี่ยฟัน steel เต็มยศมาตายไปแล้ว2คนเลยนะเว้ย อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องนะ นุนซูตัวนี้เขาแบบว่าเหมือนกำลังจะวางแผนอะไรอยู่โบเฟลี่อ๋อแบบว่าเหมือนพวกนี้เขาจะมาฆ่าคนนี้นะฮะแล้วดูหนวดเขาดิเฮ้ยหนวดเขาสวยเนี่ย แล้วคนนี้เขาแบบว่าเอ้ยอย่าฆ่าดิพวกเราเป็นคนดีใช่พวกเราน่าจะแบบคนดีเว้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะทุกคนดูดิดิอะไรอะ เก็บเปล่าจะเอาเปล่า2ก้อนเนี้ย เอาโอเคเอา <laughs> เนี่ยฮะเราจะต้องแบบสนิทสนมกับคิงไว้นะเราจะได้แบบ rank up ไง rank up จะว่าไปแล้วคิงก็มีเหล็กเต็มยศเลยนะ ต้อง11ก้อนอ่ะทุกคน น่าสนใจไหมผมว่า มันก็น่าสนใจดีนะ <laughs> ผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะ ไม่เอาไม่เอา เราพอละได้ steel มา22ก้อนแล้ว22 11 2ครั้งอ่ะเฮ้ย15คนแล้วเหรอเพิ่มมา5คนอย่างรวดเร็ว โอเคนะคลิปนี้คงมีเท่านี้นะฮะอย่าไปไว้ใจใครในแบบนี้ วันนี้คงมีเท่านี้นะฮะบายเฮ้ยคนนี้เขาได้เข้าทีมแล้วเหรอ?